สวัสดีครับ คลิปนี้จะยังอยู่กับเรื่องราวที่สุดแปลก ของสัตว์ที่เป็นทั้งสัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่า ซึ่งหลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน การได้รู้จักและสนุกไปกับการไขความลับของสัตว์บางชนิดอย่างคาดไม่ถึง จึงเป็นเรื่องท้าทายและชวนติดตาม จะมีสัตว์อะไรกันบ้าง ไปชมสัตว์ชุดที่หนึ่งกันเลยครับ หนึ่ง กระเพาะวิเศษของนกกาน้ำ ปกติเวลากินอาหารเรามักจะกินอาหารเป็นคำๆ โดยเฉลี่ยอาหารที่เรากินนั้นจะไม่หนักมากเกินไป แต่สำหรับนกกาน้ำเรียกว่าเป็นนกที่มีพลังกระเพาะอาหารวิเศษที่สุดก็ว่าได้ โดยกระเพาะอาหารของนกกาน้ำสามารถรองรับปลาขนาดเท่าปลาคราฟเข้าท้องได้ถึงสามตัวในการกินครั้งหนึ่ง เป็นเช่นนั้นเพราะกระเพาะอาหารนกกาน้ำนั้นเผาผลาญได้ไวมาก เลยทำให้กลืนได้ในปริมาณมาก สอง เมื่อน้องหมาก็ร้องไห้เป็น ตามธรรมชาติ น้องหมาจะน้ำตาไหลออกมา เมื่อรู้สึกระคายเคืองที่ตา หรือมีการอักเสบของดวงตา หรือเยื่อบุตา ทำให้เกิดการสร้างน้ำตาเทียมขึ้นมาเพื่อให้ดวงตาชุ่มฉ่ำสม่ำเสมอ การถูกสารเคมีในอากาศที่อยู่รอบตัวน้องหมา หรือเกิดจากการกินอาหารที่มีสีผสมอาหารจัดๆ ทำให้ร่างกายของน้องต้องการขับสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายออกมากับน้ำตา สาม ควายป่าแอฟริกาจดจำใบหน้าคนได้ อาจฟังดูไม่น่าเชื่อเท่าไหร่ แต่จากการศึกษาวิเคราะห์พฤติกรรมพบว่า ควายป่าแอฟริกาสามารถจดจำใบหน้าของบุคคลที่เคยทำร้ายมัน หรือเคยยิงมันได้ ทั้งนี้สัตว์ตระกูลวัวมีการพัฒนาสมองส่วนกลางที่สามารถจดจำลักษณะและการเคลื่อนไหวของบุคคลได้ ถึงขั้นตามไปทำร้ายคนที่เคยทำร้ายมันได้ถึงที่พัก สี่ ชูก้าขนหยิก หนึ่งในการพัฒนาสายพันธุ์ชูก้าไกลเดอร์ ตามปกติแล้ว ชูก้าไกลเดอร์มีขนที่เรียบมันและนุ่มมาก แต่นักพัฒนาสายพันธุ์สัตว์เลี้ยงหรือ breeder ได้ทดลองสุ่มลักษณะของพันธุกรรมแต่ละอันออกมา เพื่อให้ได้ลักษณะแปลกใหม่ จนทำให้เกิดสายพันธุ์ชูก้าขนหยิกขึ้นมา ลักษณะขนหยิกหยอยทั้งลำตัว ขนจะไม่เรียบเนียนแบบชูก้าทั่วไป แต่ลักษณะโดยรวมไม่แตกต่างกับชูก้าทั่วไปครับ ห้า การกางแผงคอของกิ้งก่า กิ้งก่าแผงคอออสเตรเลียเป็นกิ้งก่าที่มีความพิสดารและมีความแปลกมาก คือ เวลาตกใจมันจะกางแผงคอออกมาเพื่อข่มขู่ การกางแผงคอมันจะต้องอ้าปากเพื่อยกแผงคอขึ้น ซึ่งกระดูกอ่อนยึดกับขากรรไกรล่างเพื่อให้แผงคอกางหุบได้ตามจังหวะอ้าปากนั่นเองครับ หก หมีหมา หมีที่มีลิ้นยาวที่สุด รู้หรือไม่ครับว่า หมีหมาเป็นหมีที่มีลิ้นยาวที่สุดในบรรดาหมีทั้งหมดบนโลกนี้ ลิ้นของหมียาว แปดถึงสิบ นิ้ว ยาวเป็นรองลิ้นของยีราฟเพียงเล็กน้อย ประโยชน์ของลิ้นที่ยาวช่วยให้สามารถเลียกินน้ำผึ้งและตัวอ่อนของแมลงได้ดีนั่นเองครับ เจ็ด แรดตาบอดสีหรือไม่ คำตอบคือ แรดไม่ได้ตาบอดสีครับ แรดสามารถมองเห็นภาพสีได้แต่การมองเห็นจะแตกต่างกับมนุษย์มาก แรดสามารถแยกสีได้แต่ไม่ดีเท่าไหร่นัก แถมระดับจอประสาทหรือส่วนเรตินา ยังมีการมองเห็นที่ไม่ได้ไกลมากนักเท่าไหร่ แล้วสีแบบไหนที่แรดมองเห็น ถึงตอนนี้จะยังไม่ชัวร์ว่าแรดเห็นสีอะไรบ้าง แต่น่าจะมีสีเขียว สีแดง สีน้ำเงิน และสีเหลือง เพื่อให้แยกระหว่างสีของอาหาร แสงแดด น้ำ และวัตถุต่างๆ แปด จิ้งเหลนตุ่นเม็กซิโก สัตว์เลื้อยคลานพิสดาร จิ้งเหลนตุ่นเม็กซิโก เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่เก่าแก่มากกว่า ห้าสิบห้า ล้านปี พบได้ในแถบทะเลทรายประเทศเม็กซิโก ทวีปอเมริกาเหนือ น้องตัวนี้เป็นสัตว์ที่พิสดารที่สุดชนิดหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ครับ ผิวสีชมพู ตัวดูเกลี้ยงเกลาเหมือนไส้เดือน จิ้งเหลนตุ่นเป็นกิ้งก่าที่ชอบมุดอยู่ใต้ดินเป็นหลัก ออกหากินเวลากลางคืน อาหารหลักของจิ้งเหลนตุ่นได้แก่มด ปลวก และตัวอ่อนของแมลง จิ้งเหลนตุ่นออกลูกเป็นไข่ ครั้งละสี่ฟองอยู่ใต้ดิน เก้า เบียดดากอนแปลงเพศได้ เบียดดากอนเป็นหนึ่งในกิ้งก่าที่มีการวิจัยว่าสามารถจะแปลงเพศจากเพศเมียกลายเป็นเพศผู้ได้ โดยนักวิจัยสนามพบว่า เบียดดากอนบางตัวเมื่อพบอุณหภูมิสูงมากเกินไป ก็ทำให้สามารถแปลงเพศเป็นตัวผู้ได้ ยังมีกรณีที่สภาพแวดล้อมขาดแคลนตัวผู้ ตัวเมียที่แข็งแรงกว่า จะกลายเป็นตัวผู้ได้เช่นกัน สิบ นกแก้วกัดมือแรงกว่ากัดลูกไม้ หลายคนอาจจะประหลาดใจว่าทำไมนกแก้วจึงกัดวัตถุอ่อนนุ่มส่งแรงกัดมากกว่ากัดวัตถุแข็ง นั่นเป็นเพราะว่าจงอยปากของนกแก้ว มีความแข็งและเป็นเคราตินทั้งส่วนทำให้ส่งแรงกดลงวัตถุแข็งได้น้อยกว่าวัตถุนุ่ม ตัวอย่างเช่น แรงกดของนกแก้วมาคอไฮยาซิน ที่กัดได้แรงกว่า เจ็ดร้อย ปอนด์ต่อตารางนิ้วบนวัตถุนุ่ม แต่ออกแรงกัดถั่วแค่ สี่ร้อย ปอนด์ต่อตารางนิ้ว